อ่าสวัสดีครับ วันนี้ออกมาไกลนะนะฮะ เกินห้าสิบหกสิบโลเลยนะครับวันนี้ไกลมากนะฮะ เขตตำบลปางมะค่าเลยนะฮะ มาดูต้นที่เคยตีนะครับ มีเกาะอยู่หลังนะฮะปลายกิ่งนะครับ กิ่งมันนอนหมอบลงไปนะฮะ มันก็คงจะไม่คุ้มนะฮะถ้าเราตายไปนะครับ ไม่สูงมากนะครับ หัวน้ำไม่ค่อยใหญ่นะฮะ แต่รังก็คงจะเต็มแล้วนะครับ ตายไปไม่คุ้มแน่นอนนะฮะ เมื่อก่อนเคยเกาะกกๆนะครับเกาะแถวกิ่งนอนๆเนี่ยนะฮะ แต่นี้ไปนู่นเลยนะครับ ก็ไม่ไหวนะฮะ ขึ้นง่ายครับผม ขึ้นไปที่ต้นสะเดาแล้วก็ตอก ตอกไม่กี่ลูกนะฮะหกเจ็ดลูกเองครับ แต่ตรงกิ่งที่มันไปนี่มันลำบากนะครับ หักไปหลายกิ่งแล้วนะฮะเมื่อก่อนต้นใหญ่กว่านี้นะครับ ไปกันต่อครับผม วันนี้มาไกลนะฮะ กิจวัตรของผมนะครับ จุดเริ่มต้นของการตามตัวก็ต้องนี่นะครับ ไม่ยาไม่ดอกยาลับก็ ข้าวโพดนะฮะ ถ้าไม่ข้าวโพดก็ กระถินนะครับ ช่วงเช้านะฮะ จะกินแบบนี้นะครับ เช้าๆก็จะอาศัยพวกนี้นะฮะดอกพวกนี้นะครับ หรือไม่ก็เป็นเครือเถาอย่างอื่นนะฮะ พอสายๆเที่ยงๆเราก็ค่อยดูดอกอย่างอื่นไปนะครับ ต้องตามตัวนะครับผึ้งบางทีลงต่ำนะฮะ ขี่ไปถึงสี่ถึงห้าก็ไม่เจอนะฮะ ตัวเยอะครับให้อุกเลยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวขอดูตัวก่อนนะครับผม มีบินไปขึ้นบนดอยเนี่ยนะฮะ ก็ไม่อยากตามเท่าไหร่เลยนะครับ ไปเรื่อยเลยนะฮะ รกขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวที่สุดนะครับกลัวงูฮะ บินขึ้นไปบนดอยครับผม ไปหารังอื่นต่อดีกว่าครับผม ไม่ไหวนะฮะ อ่าดูตัวบินมานะครับรังไม่โตนะครับเมื่อกี้ตีเอาน้ำมาลังนะฮะ อันนี้คงจะใช้ได้นะหัวน้ำใหญ่ดีเหมือนกันนะฮะ ต้นกระถินครับผม เรียบร้อยครับผม ไปต่อครับ เจออ่อนอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ตีไปสามลังนะฮะลังไม่ใหญ่ลังขนาดเนี้ยนะครับ แล้วก็ลังเล็กลังนึงนะฮะ อีกลังอ่อนครับ เลยมีตัวหนอนหน่อยนะครับ ปิดตานะเลยปล่อยไว้นะครับ เผื่ออยู่นะฮะก็ต่ำๆอีกลังแก่ครับ แต่น้ำก็ดีเหมือนกันนะฮะ ได้น้ำมาสามก้อนนะครับ หัวน้ำเกินเกินเกินลังนะครับ ช่วงนี้นะฮะแถวนี้นะครับ อันนี้เกาะต่ำเลยนะครับ ไปกันต่อครับผม นี่นะตัวเอาเกสรมานะครับ ถ้าอยู่ก็ เฉียดล้อมอไซค์เหมือนกันนะฮะเพราะว่า มันยังไม่ขยายนะครับ อีกสิบวันนะฮะมาเอาครับต้นกระถินเอ็นนะครับ อ่านี่ขนาดรังเล็กนะครับ ดูนะฮะหัวน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจับให้ดู <laughs> รังหน่อยเดียวนะฮะ หัวน้ำนะครับ รังไม่โตนะครับ แต่น้ำสุดยอดนะฮะแก่นะฮะ มีน้ำอีกสองก้อนนะฮะอยู่อยู่อยู่เนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะ น้ำเต็มหลอดนะครับ เหลืองนะฮะ ก้อนโน้นอ่อนครับ ได้หลายอยู่นะครับน้ำนะฮะ ไปกันต่อครับผม